ค่ะอ่ะมา
อืม
มาต่อเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้ากันดีกว่า
ค่ะ
พาไปดูโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมนะคะ จัดการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายมุสลิม เฟ้นหานักออกแบบเสื้อผ้ามุสลิมภายใต้แนวคิด การผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยร่วมกับเครื่องแต่งกายมุสลิมค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นชุดสุภาพบุรุษนะคะ จากฝีมือการออกแบบของสุนกีฟลีมาเจฮะนะคะ เป็นผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดทำงานชาวมุสลิม นี่คือชุดทำงานของเขานะ
สวยมากนะ ดูดีเลยอ่ะ
อืม
คนใส่ดูดีด้วย พี่ว่ามันก็เลยมีที่ไม้แขวน
อืม
นะคะอ่าแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการนำเอาลวดลายศิลปะวัฒนธรรมไทย แบบว่าเป็นอันนี้เป็นลายข้าวหลามตัดนะคะ เข้ามาผสมผสานให้เกิดความสวยงามบนลายผ้า แต่ก็ยังคงความเป็นชุดทางการของชาวมุสลิม ในการประกวดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมค่ะ
ทีนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจทางทางคนคนไทยเวลาเขา ทำพิธีกรรมอะไรเนี่ยก็จะต้องทำ แบบ พุ่งเหมือนลอยกระทง แบบ บายสีขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นใบตองเป็นเหลี่ยมๆเป็นลายกระหนกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาใช้ประยุกต์กับ ชุดของเรา ให้เข้ากับชุด ที่ใช้ใน ชีวิตประจำวันของมุสลิมครับ
นอกจากนี้นะครับยังได้คนบันเทิงนะครับมาร่วมเดินแบบเสื้อผ้าที่ส่งเข้าประกวดอย่างเช่นคุณเบนซ์พรชิตานะครับ คุณก้าวจิรายุละออมณีคุณป๊อปพิชพัฒน์ตันทาแล้วก็คุณฟลุกพัชระนะครับซึ่งต่างก็ยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้ใส่ชุดมุสลิมแล้วก็ยอมรับว่าแฟชั่นมุสลิมมีความทันสมัยเหมาะสมกับยุคสมัยมากขึ้นครับโดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างศิลปะของไทยกับการแต่งกายแบบมุสลิมก็ทำให้การออกแบบมีเอกลักษณ์ซึ่งอาจจะสามารถตีตลาดในตลาดอาเซียนได้ครับ
อืม
อย่างที่วันนี้มาเดินนะคะ รู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวนี้เด็ก ๆเขาเก่งที่เขาแบบคือเอาผ้าไทยมาผสมกับเออผสมกับชุดมุสลิมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเออ มันก็ดูเป็นแบบไทยๆที่สามารถผสมกันได้ แล้วก็แบบก็แบบไม่ไม่เชยแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็มีมีแบบนู้นแบบนี้มีสีสันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็คงอยากจะแบบเปลี่ยนแฟชั่นบ้างเหมือน
สำหรับโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมนะครับจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเครื่องแต่งกายมุสลิมของไทยสู่ตลาดโลกครับให้เป็นฐานการผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นมุสลิมส่งออกในตลาดอาเซียนที่มีแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีเนื่องจากว่ามีประชากรของมุสลิมกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านคนนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง ต่อ แปดสองศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่าเข้าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ พี ดอท ที โอ ดอท ที เอช ครับ
โอ้
สวยงามมากจริงๆนะคะ
เมื่อกี้เห็นชุดน้องก้าวไหม
เก๋อะอืม
มันเป็นชุดออกแนวสปอร์ตด้วยนะ
ออกแนวแบบมุสลิมวัยรุ่นอย่างเงี้ยอืมส่วนสาวๆนี่สวยเลยนะคะ
อ๋อ
นี่งานเขา
สวย
Special Effect กราฟของกราฟิกสวยมากเลยนะเนี่ย
โอ
สวยเลย
้
มันเป็นผสมผสานระหว่างไทยกับ
ไม่ธรรมดา
อืม
มุสลิมจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสวยงามมากนะคะ
อ่านะเรียบร้อยผ่านไปจ้ามา
ค่ะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะซึ่งต้องยกให้นะคะสำหรับผู้ชายคนนี้